หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เออ ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใครอยากเป็น วี ไอ พี ของดีเจมานา จัดหน่อยนะ จัดหน่อยนะ คิดว่าพี่มนาไปซะแล้วอีกอ่ะพี่มนาก็ยังอยู่เนี่ยแหละค่ะ มีคนต่อเวลาให้พี่มนา พี่มนาก็ต้องอยู่เนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าไม่มีใครต่อดีเจมนาก็จะไป โอเคค่ะ ขึ้นคิวมาคุยกับดีเจนะจ๊ะ ยกมือเป็นคนแรก ได้ขึ้นคิวมาคุยกับดีเจเลยนะ คนแรกคือดีเจเท่อีกแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมาไม่ได้พูด เอาเอาขึ้นมาใหม่แล้วกันเผื่อจะพูด โอเค เอาเท่ขึ้นมาหน่อย เท่สวัสดีครับ ฮัลโหล เท่ แล้วเท่บอกอยากคุยกับดีเจแต่ว่าเท่ไม่พูด มันหมายความว่ายังไงวะเท่วะเฮ้ย อ๋อไม่ดับโอเค ไม่เป็นไรไม่ดับเอาไว้คุยกันวันหลัง ยกมือไม่ ใครยกมือคนแรกคนนั้นได้คุยโอเค ตามนั้นน่ะ คนแรกคือ แก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มคุยไปแล้วใช่ไหม แก้มบุ๋มคุยกับดีเจไปแล้วหรือยัง ฮะแก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มคุยกับดีเจหรือยังคะ อ๋อวันนี้ยังนะ โอเคงั้นเอาแก้มบุ๋มขึ้นมาเลยค่ะ สวัสดีแก้มบุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยวันนี้เรายังไม่ได้คุยกันเหรอแก้มบุ๋ม
ใช่เมื่อวานแต่วันนี้ไม่ได้คุย
อ๋อ มันของเมื่อวานใช่ไหมล่ะ แก้มบุ๋มขึ้นมาอยากจะคุยอะไรกับดีเจบ้าง อยากจะคุยกับดีเจทุกวันเลยเหรอ ไม่เบื่อเหรอเบื่อปะ
ไม่ค่ะ
เบื่อปะแก้มบุ๋ม
ไม่ค่ะ
เสียงสะท้อนนะ ปิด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  ปิดอะไรก็ได้ที่ทำให้เสียงไม่สะท้อนนะแก้มบุ๋ม ปิดอะไรก็ได้จ้ะ ที่เสียงมันจะไม่สะท้อนนะจ๊ะ ปิดยัง
หายยัง
ปิดยัง ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
หายยังค่ะ
หายยัง โอ้ยยังเลยยังสะท้อนอยู่เลยแก้มบุ๋ม เฮ้ย ไงดีอ่ะ ยังสะท้อนอยู่เลยอ่ะ ทำให้หายสะท้อนก่อนสิ
หายยัง
พูดดังๆนิดนึงนะ